สวัสดีค่ะ หอยนางรมค่ะทุกคน นี่ขนาดท้องลำไส้อะไรยังไม่ค่อยดีเลยแต่ว่า กินบ่หลายนะคะ กินบ่จักคำ ดูหอยสิทุกคนสดๆนะคะ ตัวกลางนะ อันนี้เราเลือกเลือกแบบตัวกลางมา เขาก็จะมีให้เลือกนะคะ ระหว่างสมมติถุงหนึ่งอันนี้น่าจะร้อยร้อยยี่สิบเองนะ ได้เยอะมากเลยทุกคน ก็จะมีอันนี้ไซส์กลางนะคะ แล้วก็จะมีไซส์ตัวใหญ่ ก็เหมือนว่าจะได้น้อยกว่านี้หน่อยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วไซส์เล็กกว่านี้ก็เหมือนว่าจะได้ตัวที่เยอะกว่านี้อะไรประมาณนี้เนาะ ว้าวหลายชิม เดี๋ยวจะชิมให้เบิ่ง ดูน้ำจิ้ม ทุกคน ทุกคนอาจจะไม่เห็น หอยสดๆนะคะ นี่ไม่เอาพริก ไม่เอาพริก ไม่เอาพริกได้ไหม ทุกคน แค่นี้ก็ชุ่มฉ่ำแล้วค่ะ เดี๋ยวนะ เราขอเพิ่ม เราไม่กินยอดกระถินเนาะทุกคนเนาะ เราก็จะใส่อันนี้เลย ใส่เม็ดมันลงไป ทุกคน หวาน หวานแบบ น้องฟองชอบกิน อืมคิดถึงน้องฟองอ่ะ อ่ะ ไป คิดถึงน้องฟองเลยอ่ะ เดี๋ยวนางมาพานางไปซื้อเลยอ่ะ เนี่ยทุกคน ใส่อันนี้คือคือเลิศนะ คิดว่าเลิศกว่า เลิศกว่าแบบ เลิศกว่ายอดมันอ่ะ อืม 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 จะบอกให้ว่า กินผักสดอ่ะ คือมันแล้วแต่ระบบของทุกคนเนาะ แต่ของเราแบบกินผักสดเยอะไม่ค่อยดี ก็เลยได้ผักชีมานิดหน่อยนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนทุกคน ผักสดนี่แบบ อืมต้องแบบ เป็นกระมังอะ อืม น้ำจิ้มไปราดนะคะ อันนี้ใส่ โอ้ยฟินมากเลย หวานหวานทุกคน สามคำแล้วได้ อืม ถ้าใครกินผักได้ กินกับพวก สลงสลัด อืมพูดถึงอยากกินมะเขือเทศเนาะให้ลูกกับอืม มะเขือเทศสลัดอืมหวาน อืม เคี้ยวโดนแบบ เนื้อหอยอ่ะ อืมโคตรฟินเลย หวานมันสดจริงๆทุกคน ที่เราเคยไปซื้อแล้วเจอที่แบบ ไม่ค่อยโอเคอ่ะ แสดงว่ามันไม่สดจริง คือถ้ามันไม่แบบ โอ้โหหวานแบบ ทุกคนจะรู้เลยว่าหวานยังไงถ้าเจอสดๆนะ ตลาดลานโพนาเกลือทุกคนไว้ใจได้ ใครมาเที่ยวทะเลนะคะใครมาเที่ยวทะเลทุกคนถ้ามีเวลาเนาะถ้ามีเวลาแบบปิ้งย่างหรือกินอาหารทะเลแบบเออเขาเรียกอะไรอะถ้าอยู่โรงแรมนะแนะนำเอาเสื่อมาปูแต่ไม่แน่ใจว่าสวนสาธารณะตอนนี้เขาให้ปู กินหรือเปล่า เมื่อก่อนเขาใช้ปูเสื่อแบบ มันจะมีบริการ เอ่อปิ้งย่างอะไรให้เลย คือเลิศมาก แล้วก็ราคาแบบโอเคอะมีทุกอย่างทุกไซส์เล็กใหญ่กลาง อืม ดีมาก อืม อืม ในคลิปพูดได้ไม่ละเอียด ไม่เยอะนะ ถ้า อยากรู้รายละเอียดก็ ถามมาใหม่ <laughs> ว่าโบยรู้เรื่อง <laughs> ยากไหมนะ เรากลับไปกันมาเนาะ โอ้ยกินไก่นี่คือเลิศมากเธอ เลิศกว่ายอดกระถินอีกฉันจะบอกให้แต่มันก็แล้วแต่แบบว่าใครชอบนะ บางคนอาจจะชอบแบบว่ายอดกระถินแต่ฉันชอบเม็ดมันคือเธอเลิศมาก อืม อืมพอแล้วพอแล้วเยอะแล้ว อืม อืมเรื่องผักชีคือ อืม ขอบคุณค่ะ